นะครับ วันนี้เป็นเหตุการณ์พิเศษนะที่ ต้องเชิญพี่น้องสื่อมายามดึกยามค่ำคืนในวันนี้ เนื่องจากท่านผู้ว่าการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษนะฮะ ก็รับนโยบายมานะครับทั้งจากรัฐบาลก็ดีนะครับ แล้วก็ทั้งจากผบ.ตร.แม้กระทั่งบชน.นะครับ ก็ เราได้รับความเดือดร้อนนะฮะจาก การที่ แก๊งซิ่งกวนเมืองทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็ยังมาซิ่งกันในช่วงวัน ศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ พี่น้องประชาชนที่นอนหลับพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าจะไปทำงานแต่เช้าเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อน ก็มีการร้องเรียนไปที่ 191 กันเยอะมากนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นการบูรณาการกำลังร่วมกันและก็ประสานการปฏิบัตินะครับสำหรับในการปฏิบัติในครั้งนี้นะครับ ประกอบกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบกน.8 โดยเฉพาะยิ่งจราจรเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ของบกน.8 เราระดมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ มาร่วมกับเราด้วย พี่น้องทหารหารที่มาปฏิบัติราชการด้วยกันอยู่กับเรา แรมปี วันนี้ก็มาช่วยเรานะครับ เพื่อที่จะดู เด็กทั้งหลายเหล่านี้นะครับคำขวัญที่เราขึ้นเอาไว้นะฮะ เราขึ้นไว้มีสองนัยยะนะฮะ นัยยะแรกเนี่ยเรา ปราบปรามแก๊งซิ่งฝั่งธนนะครับ แล้วคืนเยาวชนสู่ผู้ปกครองนะครับ เรื่องนี้เราถือว่าเราทำงานทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากให้เด็กและเยาวชนเนี่ย ที่ยังไม่รู้ภาษีภาษานะครับ ออกหนีพ่อหนีแม่ พ่อแม่คงไม่สนับสนุนให้มาซิ่งหรือมาป่วนเมืองตอนกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้นะฮะแต่ก็ถือว่าเราก็จะต้องปราบปราม เราไม่อยากให้ไปรบกวนพลเมืองดีทั้งหลาย ในขณะเดียวกัน ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องเชิญชวนเด็กเยาวชนเนี่ย ทางกฎหมาย นะครับ เอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะครับ ถึงขนาดว่าออกหมายจับได้ แล้ววันนี้ก็มีผลการจับกุมจะมาชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนฟัง ในขณะเดียวกันพวกเราก็ดีใจนะครับ ที่สามารถที่จะคืนเยาวชน ให้กลับไปอยู่กับผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองต้องกลับไปดูแล เยาวชนเหล่านั้นนะครับ เราแยกเยาวชนไว้เป็น step อายุนะฮะแล้วเราตรวจปัสสาวะ ยังโชคดีที่เยาวชนที่เราได้ทั้งหมดวันนี้รถ 21 คัน เยาวชนทั้งสิ้น 21 คนเนี่ย ไม่มีสารเสพติด ที่ทำให้เราหนักใจนะครับ แต่มีอย่างเดียวก็คือเรื่องพฤติกรรมและความประพฤติ ซึ่งพฤติกรรมความประพฤติเนี่ยผมเชื่อว่า ท่านผู้การ191ท่านมีการโครงการอบรมด้วยไม่ได้ปล่อยเปล่านะฮะหลังจากที่ได้มาเราก็ฝึกอบรมปรับทัศนคติปรับ นิสัยความประพฤติแล้วเชื่อว่าเยาวชนเหล่านั้นก็คงจะไม่กลับ มาดำเนินการในลักษณะที่กวนเมืองอีกนะ
ออกไปแล้วนะครับนะฮะก็เราก็บูรณาการกำลังกันร่วมกันทั้งหน่วยทหารในพื้นที่นะครับนะฮะวันนี้ก็มีผลการปฏิบัติอย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นมาตรการในการป้องปรามเชิงรุกนะครับนะในรายละเอียดนิดนึงนะครับ ซึ่งท่านผู้การเต้าเนี่ยจะให้ ชุดจับกุมนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างกองบังคับการตำรวจนครบาล8กองบังคับการตำรวจสายตรวจเชิงพิเศษนะครับ แล้วก็กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเป็นก็เรียกว่าเป็นหัวโจกแล้วกันนะครับนะซึ่งศาลได้อนุมัติหมายจับแล้วนะครับ ในข้อหายุยงส่งเสริมให้มีการแข่งรถในทางสาธารณะนะครับนะซึ่งก็มีอัตราโทษจำคุกนะครับ นะซึ่งคนเดียวเรียกรถได้เป็น200คันนะครับนะรถก็ยึดมา มีการออกเฟซบุ๊กมีการถือสัตว์ทั้งตัวถือปืนนะก็สร้างความมั่นใจให้กับ บุตรหลานนะครับนะเพื่อจะได้เรียกรถได้เยอะๆนะครับนะแต่สิ่งเหล่านี้เราก็ทำให้ ประชาชน ผู้ปกครองนะครับนะเขาอุ่นใจว่าลูกหลานเขาจะไม่เดือดร้อนไม่เจ็บไม่ปวดไม่ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็นอนหลับเหมือนท่านผู้การบอกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในการจับกุมจะให้ท่านรองผู้กำกับนะครับนะสารวัตรใหญ่สน.วิภาวดีเนี่ยอธิบายมา